สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่อง ขี้เหลาเข้าครัวครับมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด เมนูต้มปลานิลครับ มีหยังแหน่มีปลานิลนะครับ ปลานิล แล้วก็ มีข่า ตะไคร้ใบมะกรูด หอมชี ต้นหอม ชีใบเลื่อยนะครับหอมใบเลื่อย มีบักขามเปียกพริก มะเขือเทศ บักกอกนะครับ เป็นเมนูที่ ง่ายๆบ้านๆนะครับ สิเฮ็ดจั่งใด คอยติดตาม ตอนต่อไปเด้อครับ ว่าสิเฮ็ด ออกมาเป็นแบบใด วิธีการเฮ็ดนะครับ ครับตั้งหม้อเลยครับตั้งหม้อเราก็ ต่อไปเราก็เอา ผัก เอาตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงก่อนเลยนะครับนี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วครับต่อไปครับ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือพอประมาณเลยครับผมใส่ ช้อนหนึ่งไปเลย ครับ ตามด้วย ผมใส่ผงนัวลงไปพร้อมเลยเด้อครับ ผงนัวนี่ พอประมาณเลยครับ บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยบ่แม่นเด้ครับใส่พอประมาณ ครับผม รอน้ำเดือดครับ น้ำร้อนได้ประมาณผมก็จะใส่ บักขามเปียกเลยครับ ใส่บักขามเปียกลงไป ใส่บักขามเปียก ใส่พริกนะครับ เดี๋ยวผมใส่พริกลงไปด้วยครับผมก็เลยใส่พริก ใส่บักกอก ใส่บักเขือเทศลงไปครับ ใส่ลงไปเลย ครับ ถ่าให้น้ำเดือดด้วยครับที่นี่ ถ่าให้น้ำเดือดจักหน่อยกัน จังสิมาใส่ปลาครับปิดฝาหม้อไว้ครับ ผักมาใหม่ครับผักดอกผักติ้วครับที่นี่ น้ำกัดเดือดได้ที่ครับ ก็จะเอาผักติ้วลงไปเลยครับ น้ำเดือดได้ที่ใส่ผักติ้วลงไปเลย ผักติ้วนะครับ ให้ผักติ้วลง มันผักติ้วสุกจักหน่อยนะครับจึงสิใส่ปลาลงไปครับ น้ำเดือดได้ที่นะครับ ใส่ปลานะครับปลานี่ต้องล้างดีๆนะครับเพราะว่ามันปลามันนี่คาว ล้างต้องล้างให้ดีๆครับล้างก่อนนะครับ ใส่ปลาลงไปเลยครับน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลย อาจสิบ่สุภาพเลยครับผมใส่มือแบบ บ้านๆเลยครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ ครับ
ไหนที่นี้เอาไงก่อนที่นี้เอาไงก่อน
แบบบ้านๆเลยเด้อ ปิดฝาไว้ครับสักพักหนึ่งครับ บ่ต้องมาคนอีกเด้อครับ เนื้อปลามันสิเละ
โอเนี่ย
ครับผม
โอว่าจะ
รออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวมาใส่ผักหอมกันครับ น่าจะได้ที่แล้วครับได้ที่แล้วครับ ใส่หอมครับบัดนี้ ใส่หอมลงไปเลยครับ
ถ้าล่าสุดผมดูออกแล้ว
หอม
ภาคใหม่ก็สู้ๆนะ ภาคใหม่ก็สู้ๆนะ
ใส่หอม กดหอมให้ สักพักนึงปิดไว้ครับปิดไว้เลยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ต้มปลาของเราครับ รสชาติที่เป็นยังไง จังมาติดตามอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับต้มปลาครับ